สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพิษณุพงศ์สุริเยตอยู่ชั้นป สามทับหกเลขที่สิบสองวันนี้ผมจะมาเล่าสูตรคูณแม่สองถึงแม่สิบสองครับสองหนึ่งสองสองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสองห้าสิบสองหกสิบสองสองเจ็ดสิบสี่สองแปดสิบหกสอง เก้าสิบแปดสองสิบเป็นยี่สิบสองสิบเอ็ดเป็นยี่สิบสองสองสิบสองเป็นยี่สิบสี่ สามหนึ่งสามสามสองหกสามสามเก้าสามสี่สิบสองสามห้าสิบห้าสามหกสิบแปดสามเจ็ดยี่สิบเอ็ดสามแปดยี่สิบสี่สามเก้ายี่สิบเจ็ดสามสิบเป็นสามสิบสามสิบเอ็ดเป็นสามสิบสามสามสิบสองเป็นสามสิบหก สี่หนึ่งสี่สี่สองแปดสี่สามสิบสองสี่สี่สิบหกสี่ห้า ยี่สิบสี่หกยี่สิบสี่สี่เจ็ดยี่สิบแปดสี่แปดสามสิบสองสี่เก้าสามสิบหกสี่สิบเป็นสี่สิบสี่สิบ เอ็ดเป็นสี่สิบสี่สี่สิบสองเป็นสี่สิบแปด ห้าหนึ่งห้าห้าสองสิบห้าสามสิบห้าห้าสี่ยี่สิบห้าห้ายี่สิบห้าหกสามสิบห้าเจ็ดสามสิบห้าห้าแปดสี่สิบห้าเก้าสี่สิบห้าห้าสิบเป็นห้าสิบห้าสิบ เอ็ดเป็นห้าสิบห้าห้าสิบสองเป็นหกสิบหกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดหกสี่ยี่สิบสี่หกห้าสามสิบหกหกสามสิบหกหกเจ็ดสี่สิบสอง หกแปดสี่สิบแปดหกเก้าห้าสิบสี่หกสิบเป็นหกสิบหกสิบเอ็ดเป็นหกสิบหกหกสิบสองเป็นเจ็ดสิบสอง เจ็ดหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสิบสี่เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ดเจ็ดสี่ยี่สิบแปดเจ็ดห้าสามสิบห้าเจ็ดหกสี่สิบสองเจ็ดเจ็ด สี่สิบเก้าเจ็ดแปดห้าสิบหกเจ็ดเก้า หกสิบสามเจ็ดสิบเป็นเจ็ดสิบเจ็ดสิบเอ็ดเป็นเจ็ดสิบเจ็ดเจ็ดสิบสองเป็นแปดสิบสี่ แปดหนึ่งแปดแปดสองสิบหกแปดสามยี่สิบสี่แปดสี่สามสิบสองแปดห้าสี่สิบแปดหกสี่สิบแปดแปดเจ็ดห้าสิบหกแปดแปดหกสิบสี่แปดเก้าเจ็ดสิบสองแปดสิบเป็นแปดสิบแปดสิบเอ็ดเป็นแปดสิบแปดแปดสิบสองเป็นเก้าสิบหกเก้าหนึ่งเก้าเก้าสองสิบแปดเก้าสามยี่สิบเจ็ดเก้าสี่สามสิบหกเก้าห้าสี่สิบห้าเก้าหกห้าสิบสี่เก้าเจ็ด หกสิบสามเก้าแปดเจ็ดสิบสองเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดเก้าสิบเป็นเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเป็นเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองเป็นหนึ่งร้อยแปดสิบหนึ่งสิบสิบสอง ยี่สิบ สิบสาม สามสิบ สิบสี่ สี่สิบ สิบห้า ห้าสิบ สิบหก หกสิบ สิบเจ็ด เจ็ดสิบ สิบแปด แปดสิบ สิบเก้า เก้าสิบ สิบ สิบเป็นหนึ่งร้อย สิบ สิบเอ็ดเป็น หนึ่งร้อยสิบ สิบ สิบสองเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบ สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสอง สิบเอ็ด สาม สามสิบสาม สิบเอ็ด สี่ สี่สิบสี่ สิบเอ็ด ห้า ห้าสิบห้า สิบเอ็ด หก หกสิบหก สิบเอ็ด เจ็ด เจ็ดสิบเจ็ด สิบเอ็ด แปด แปดสิบแปด สิบเอ็ด เก้า เก้าสิบเก้า สิบเอ็ด สิบ หนึ่งร้อยสิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสอง หนึ่งร้อยสามสิบสอง สอง หนึ่ง สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม สามสิบหก สิบสอง สี่ สี่สิบแปด สิบสอง ห้า หกสิบ หกสิบ สิบสอง หก เจ็ดสิบสอง สิบสอง เจ็ด แปดสิบสี่ สิบสอง แปด เก้าสิบหก สิบสอง เก้า หนึ่งร้อยแปด สิบสอง สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบ สิบสอง สิบเอ็ด หนึ่งร้อยสามสิบสอง สิบสอง สิบสอง หนึ่ง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่